วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค ธนาคารเกียรตินาคิน
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่จับชีพจรโลกนะครับการกระทบกระทั่งระหว่างไต้หวันกับฟิลิปปินส์นะครับดูเหมือนว่ายังไม่จบลงง่ายๆนะครับ
ครับ
หลังจากที่หน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ย ไปเปิดฉากยิงใส่เรือประมงของไต้หวันนะครับที่ทางฟิลิปปินส์อ้างว่า ลุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำของฟิลิปปินส์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทำให้มีชาวประมง ของไต้หวันเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งคนเนี่ยอายุหกสิบห้าปีนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนบ้านกันเนี่ยซึ่งความสัมพันธ์นี่ก็ถือว่าดีมากนะครับ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ ระหว่างไต้หวันกับฟิลิปปินส์เดิมไม่ค่อยมีเรื่องเท่าไหร่
แต่อยู่ดีก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยปัญหาสำคัญคือตอนนี้ไต้หวันไม่รอ
อือฮึ
ทีท่าจากฟิลิปปินส์เพิ่มเติมละนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาให้เวลาในการที่จะขอโทษขอโพยมาเลยเส้นตายที่ขีดไว้แล้วนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ก็เลยประกาศ หยุด คือยุติชั่วคราวในการรับคนงานจากฟิลิปปินส์เนี่ยไปทำงานใน
อือฮึ
ไต้หวันนี่ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่รุนแรงมากนะครับ
ครับ เรื่องใหญ่สำหรับฟิลิปปินส์ถ้าเขาห้ามคนทำงานไปประเทศไหนเนี่ยแปลว่ารายได้เข้าประเทศฟิลิปปินส์นี่กระทบทันทีครับ
เพราะ เพราะว่าฟิลิปปินส์ขณะนี้มีคนงานที่ทำงานอยู่ในไต้หวันเนี่ยประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน คน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีคนงานฟิลิปปินส์ประมาณ สองพัน คนที่ลงชื่อแล้วก็อยู่ในข่ายจะต้องเดินทางไปทำงานในไต้หวันเนี่ยเพราะฉะนั้นมาตรการของไต้หวันครั้งนี้เนี่ยมันมันโดนจริงๆนะครับมัน
อืม อืมใช่ครับ
โดนประเด็นเลยนะครับนี่ครับ
ครับ ประธานาธิบดีเบนิกโน อาคิโนเนี่ยก็พูดคล้ายๆกับว่าเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าทางไต้หวันบอกว่าไม่พอ แค่นี้ไม่ถือว่าเป็นการขอโทษ แต่ต้องมีการขอโทษอย่างเป็นทางการ และจะต้องมีการชดเชยที่ชัดเจน ฉะนั้นก็ยังไม่หยุดแค่นี้ครับ ก็ยังเดินหน้าที่จะระงับคนงานฟิลิปปินส์มาที่ไต้หวันขณะเดียวกันก็เรียกทูตกลับด้วย แล้วก็ยังรอว่า จะมีการขอโทษอย่างเป็นทางการและพูดถึงประเด็นการชดเชย อย่างไร เพราะเรื่องนี้ทาง ไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ความจริงเรื่องนี้โฆษกของประธานาธิบดีอาคิโน ก็ยืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรงหรือไม่มีการตอบโต้แต่ประการใด แต่ว่าทางด้าน ไต้หวันนี่ถือว่า ฟิลิปปินส์ไม่จริงใจในการที่ออกแถลงเพียงแต่เสียใจเท่านั้น
ครับ
จึงเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะหาทางออกได้ยากถ้าไม่มีการขอโทษอย่างเป็นเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงนี้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันแปลกนะครับไต้หวันกับฟิลิปปินส์
ครับ
และฟิลิปปินส์กับจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีเรื่องกันอยู่ในทะเลจีนใต้
ครับ
ขณะเดียวกันญี่ปุ่นเนี่ยกับเกาหลีเนี่ยก็มีความระหองระแหงความรู้สึกต่อต้านคนเกาหลีในญี่ปุ่นก็รุนแรงยิ่งขึ้น จีนกับญี่ปุ่นก็มีปัญหากันอยู่ในเรื่องหมู่เกาะเตี้ยวหยี
ครับ
และเซนซากุหรือว่าหมู่เกาะเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเรียกคนจีนเรียกเตี้ยวหยีและก็ทางคน ญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าเป็นเซนซากุ ฉะนั้นสังเกตนะครับว่าคุณเทพชัยครับว่าแถบนี้ตอนนี้มีเรื่องกันระหว่างสองหลายคู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทับซ้อนกันอยู่พอสมควรเช่น จีนมีปัญหากับฟิลิปปินส์ ไต้หวันเนี่ยในบางเรื่องก็อยู่ข้างจีนแผ่นดินใหญ่ และก็ไม่ถูกกับฟิลิปปินส์ในเรื่องนี้
ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันก็ยังมีปัญหากันอยู่ ญี่ปุ่นก็มีปัญหากับเกาหลีขณะเดียวกันจีนก็มีปัญหากับเกาหลีแต่ญี่ปุ่นกับจีนก็ไม่ถูกกันเท่าไหร่
ครับครับนี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงมากนะครับ ในภาษาทางการทูตเขาเรียกกันว่าเป็น flash point
ใช่ครับ
คือเป็นจุดที่สามารถจะปะทุแล้วก็นำไปสู่การเผชิญหน้าความรุนแรงได้
อืม
เพราะว่าประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นจีนฟิลิปปินส์ไต้หวันเวียดนามมาเลเซียบรูไนต่างก็อ้างสิทธิ์ ในพื้นที่ตรงเป็นเกาะแก่ง
อืม
ทะเลจีนใต้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่
อืมครับ
เป็น ประเด็นที่หลายคนก็เป็นห่วงนะครับว่าถ้าไม่มีข้อตกลงร่วมกันเนี่ย
ครับ
การกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างฟิลิปปินส์กับไต้หวันเนี่ยมันจะสามารถบานปลายได้นะครับถึงแม้ทุกวันนี้ฟิลิปปินส์กับไต้หวันเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกันนะครับ
ใช่
ไม่มีทูตที่ประจำประเทศซึ่งกันและกันแต่ว่าก็มีตัวแทน
อืม
ของรัฐบาลไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ความสัมพันธ์ซึ่งอาจจะห่างเหินกันอยู่แล้วนะครับก็อาจจะทำให้มันบานปลายขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม อืมถามว่าทำไมทางด้านไต้หวันจึงยังไม่ยอมรับคำขอโทษด้วยความเสียใจจากทางฟิลิปปินส์เนี่ย นายกรัฐมนตรีของไต้หวันนะครับเจียงจี้หวาบอกว่า ฟิลิปปินส์เนี่ยมีลูกเล่นเยอะ คำขอโทษหรือคำเสียใจเนี่ย ฟิลิปปินส์บอกว่า จากประชาชนคนฟิลิปปินส์ ไม่ใช่รัฐบาลนะครับ
ครับ
ทางไต้หวันบอกอย่างนี้รับไม่ได้คุณเขียนกว้างๆอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่ารัฐบาลคุณเนี่ยไม่ยอมรับผิดเพราะว่า คนที่ยิงชาวประมงเสียชีวิตนั้นเนี่ยเป็น Coast Guard คือเป็น เรือลาดตระเวนของรัฐบาลสั่งคุณอยู่ดีๆคุณจะมาบอกว่าประชาชนคนฟิลิปปินส์เสียใจเนี่ยคุณอ้างได้อย่างไงประชาชนคนฟิลิปปินส์ทั่วไปไม่ได้คิดหรือว่าไม่ใช่เป็น สิ่งที่รัฐบาลจะมาอ้าง ซึ่งในคำแถลงของนายกรัฐมนตรีไต้หวันก็บอกว่า ข้าราชการของฟิลิปปินส์เนี่ยฆ่าคนคนหนึ่งแล้วก็ทำลาย เรือ แต่ว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยไม่สามารถแสดงหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบได้แปลว่าจะโยนดีๆโยนไปบอกว่าเป็นประชาชนคนฟิลิปปินส์ที่รู้สึกเสียใจไม่ได้ ฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นเล็กๆนะครับ แต่ว่าสำคัญเพราะว่าในเวทีการทูตเนี่ย คำแต่ละคำมีความหมายถ้าคุณ
ครับ
apologize คุณขอโทษ กับคุณ express regrets เนี่ยมันก็ต่างกันแล้วนะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าถ้าคุณบอกคุณ express regrets เนี่ยคุณแสดงความเสียใจ แต่คุณไม่ apologize หรือไม่มี apology เนี่ยก็แปลว่าคุณยังไม่ได้ขอโทษอย่างเป็นทางการระดับของการแสดงความเสียใจกับระดับขอโทษสำหรับการทูตทางการเมืองระหว่างประเทศก็แตกต่างกันพอสมควรทีเดียวครับ
ครับ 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 คือไต้หวันอาจจะไม่ใช่เป็นประเทศนะครับที่ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
มีการรับคนงานจากต่างประเทศไปทำงานนี่เยอะมาก คนไทยก็ไปทำงานอยู่ที่นั่นหลายหมื่นคน
ครับ
แล้วก็ไต้หวันเองนะครับ ซึ่งก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นประเทศนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าทั้งทั้งโลกอาจจะมีประเทศที่รับรองไต้หวันทางการทูตจริงๆไม่ถึง ยี่สิบ ประเทศก็ตามนะครับ
ครับ
แต่ว่าไต้หวันก็ถือว่าเป็นประเทศที่ไปลงทุนในต่างประเทศนี้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้น มาตรการตอบโต้ของไต้หวันที่มีต่อฟิลิปปินส์ครั้งนี้เนี่ยผมว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับไต้หวันคงรู้ดีแน่ว่าถือไพ่เหนือกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าฟิลิปปินส์ต้องพึ่งไต้หวันเรื่องคนงาน
อืม
พึ่งไต้หวันเรื่องการลงทุน แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางการไต้หวันก็ขู่นะครับว่าถ้า ทางฟิลิปปินส์ยังไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องในเรื่องการขอโทษขอโพยอย่างเป็นทางการอย่างชัดเจนเนี่ย
ครับ
ก็ขู่ที่จะมีการใช้มาตรการขั้นต่อไป
อืมอืม
คือเขาใช้คำว่าเป็น Red Travel Alert ก็คือเป็นคำเตือนเรื่องการเดินทางระดับสีแดงเลยนะครับ
อย่าไปนะไปแล้วอันตรายนะ
<laughs> ซึ่งหมายความว่าจะมีการออกคำเตือนไปยังชาวไต้หวัน
ครับ
อย่าให้ไปเยือน
อืม
ประเทศฟิลิปปินส์เพราะว่าคนไต้หวันนี่ไปเที่ยวต่างประเทศเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์ก็เป็นเป็นแหล่งที่คนไต้หวันไปเที่ยวมากพอสมควร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรการตอบโต้ของไต้หวันทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาและที่อาจจะตามมาเนี่ยมีผลกระทบต่อฟิลิปปินส์อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ และที่ฟิลิปปินส์ต้องระวังมากเพราะว่าในกรณีที่ฟิลิปปินส์มีปัญหากับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ถ้าหากมีไต้หวันมาเป็นศัตรูอีกเรื่องหนึ่งแล้วแล้วก็ตัวเองในการต่อรองกับจีนแผ่นดินใหญ่ก็จะแย่ลง เพราะที่ผ่านมาไต้หวันก็พยายาม ที่จะไม่มีเรื่องระหองระแหงกับฟิลิปปินส์เท่าไหร่เพราะรู้ว่าฟิลิปปินส์กำลังเผชิญหน้ากับจีนแผ่นดินใหญ่พอเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยปักกิ่งเนี่ยก็แน่นอนต้องยืนอยู่ข้างไทเปละ
ครับ
เพราะว่าต้องการให้ฟิลิปปินส์เห็นว่าเห็นไหมคุณน่ะมีเรื่องกับผมไม่พอคุณยังไปมีเรื่องกับไต้หวันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจีนด้วยนี่ดีนะเนี่ยผมไม่ออกมาในนามปักกิ่งที่จะมาอัดกับคุณนะ
ใช่ใช่ครับ
ให้ไต้หวันเนี่ยมีเรื่องกับคุณเท่านั้นก็พอแล้วนี่นะครับ
ครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่นานถ้าจำกันได้ฟิลิปปินส์ก็ ทำเรื่องในทะเลจีนใต้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันคือ
ครับ
วิ่งไปหาองค์การสหประชาชาติเลย
ถูกต้อง
นะครับขอให้เข้ามาช่วยดูแลเรื่องปัญหาเรื่องเกาะแก่งที่ทะเลาะกันอยู่ในทะเลจีนใต้อยู่
ครับ
ปักกิ่งก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าจีนยืนยันตลอดว่าเรื่องของทะเลจีนใต้นั้นถ้าจะมีประเด็นขึ้นมาเนี่ยขอให้เป็นเรื่องที่คุยกันระหว่าง รัฐบาลต่อรัฐบาลได้ไหม
ใช่
ไม่ต้องการเป็นภาษาทางการทูตเรียกว่าเป็นพหุภาคี ห
ครับ
รือว่าเป็นระดับนานาชาติ ซึ่งปักกิ่งจีนแผ่นดินใหญ่ก็เชื่อแน่ว่าถ้าเรื่องนี้กลายเป็นระดับนานาชาติขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย
อืม อืม
ก็คงจะต้องเจอศึกหนักอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะจัดการแก้ไขสะสางปัญหาเรื่องหมู่เกาะต่างๆเนี่ย
อืม
แบบแบบคือแบบประเทศต่อประเทศอ่ะ
อืม
มีปัญหากับฟิลิปปินส์ก็คุยกับฟิลิปปินส์มีปัญหากับเวียดนามหรือมาเลเซียก็คุยกับสองประเทศนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเอานานาประเทศโดยเฉพาะถ้าเอาโลกตะวันตกอเมริกาเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ย
อืม
ปักกิ่งก็คงรู้ว่าคงคงไม่ง่ายนะครับ
ครับครับอีกด้านหนึ่งที่ที่เป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากก็คือว่าในบริเวณใกล้ๆกันเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังว่าจีนมีปัญหากับฟิลิปปินส์ไต้หวันมีปัญหากับฟิลิปปินส์ ขณะเดียวกันจีนก็มีปัญหากับญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มีปัญหากับเกาหลีเนี่ยนะครับล่าสุดนี่มีปัญหาระหว่างจีนกับญี่ปุ่นอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมานักวิชาการจีนคนหนึ่งไปเขียนบทความในหนังสือพิมพ์ People's Daily หรือ ประชาชนรายวัน บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของหมู่เกาะโอกินาวานะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปประวัติศาสตร์เช็คให้ดีเนี่ยไม่ใช่นะโอกินาวาไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะ
ครับ
ก็คือไปเขย่าอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมาทั้งทั้งที่ข้อโต้แย้งกันระหว่างจีนกับญี่ปุ่นขณะนี้เนี่ยคือประเด็นเรื่องปัญหาหมู่เกาะเตี้ยวหยีเซนกากุไม่ใช่โอกินาวา แต่ว่านักวิชาการคนนี้เขียนลงในหนังสือพิมพ์ทางการกระบอกเสียงของ People's Daily เนี่ย เขาก็ต้องตีความว่านี่เป็นเสียงของทางการจีนล่ะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าบอกว่า ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเจ้าของโอกินาวานี่เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นยืนยันมาตลอดว่าโอกินาวาเป็นของตัวเองและฐานทัพสหรัฐโอกินาวานั้นเนี่ยก็คือสหรัฐเนี่ยมาขอยืมขอใช้ที่เท่านั้นไม่ได้มีสิทธิเหนือหมู่เกาะนี้แต่ประการใด ขณะเดียวกันผมว่าจีนเนี่ยเขียนอย่างนี้ก็คล้ายกับว่า เออไม่แน่นะจีนอาจจะมีส่วนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไอโอกินาวานี้ด้วยก็ได้นะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเป็น ลูกเล่นของฝ่ายจีนที่ให้นักวิชาการเอามา สกัดหรือว่า เตะประเด็นใหม่ขึ้นมาพอมีประเด็นใหม่ขึ้นมาเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นวอกแวกขึ้นมาได้นะครับบอกอ่ะ ไอ้แย่แล้วสิถ้ามาทะเลาะกันเรื่องโอกินาวาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ก็นี่เป็นการทำให้ความรู้สึกของ ญี่ปุ่นแล้วก็อีกหลายประเทศในแถบนี้ครับที่มองจีนด้วยความระแวงมาตลอดเนี่ย
ครับ
ก็จะมีความรู้สึกในเชิงลบมากขึ้นนะครับเพราะว่าประเทศเหล่านี้ก็มองจีนว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเศรษฐกิจที่รุ่งโรจน์มากนะครับกองทัพที่ใหญ่ขึ้นทุกวันโดยเฉพาะ
อืม
กองทัพเรือนะครับที่ตอนนี้ก็เป็นประเทศแรกในแถบนี้ที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็เลยมองว่าจีนมีท่าทีเชิงรุก
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการอ้างสิทธิ์ในเรื่องของหมู่เกาะในเรื่องของทะเลในแถบนี้
อืม
ผิดสังเกตมากเลยนะครับ
ครับ
และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่ทำให้ประเทศเหล่านี้ แม้อาเซียนหลายประเทศนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเองก็ต้องพยายามดึงอเมริกาเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับ ภูมิภาคนี้มากขึ้น
อืม
จนกระทั่งทำให้ประธานาธิบดีโอบามาต้องประกาศนโยบายที่จะปรับ กองกำลังนะครับที่อยู่แถบอื่นของโลกเนี่ยให้มาอยู่ทางเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้คนหลายคนก็กลัวว่ามันเอ๊ะมันสุดท้ายแล้วมันทำไปทำมา ภูมิภาคนี้มันจะกลายเป็นสนามประลองยุทธระหว่างสองยักษ์ใหญ่หรือเปล่าจีนกับอเมริกาหรือเปล่านะครับ
ครับท่าทางก็มีอาการอย่างนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าตอนหลังนี่จะมีปัญหางบประมาณที่สหรัฐเนี่ยก็ ไม่ได้ทำให้สหรัฐเนี่ยยอมลดแผนเดิมที่จะมีการโอนย้าย เรือรบของสหรัฐจากในแอตแลนติกมาแปซิฟิกมากยิ่งขึ้น ในบทความของนักวิชาการจีนเกี่ยวกับเรื่องโอกินาวานี่น่าสนใจนะครับบอกว่า ในประวัติศาสตร์เนี่ยญี่ปุ่นไปยึดครอง ราชอาณาจักรริวกิวส์ซึ่งรวมถึงโอกินาวาเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า การทำเช่นนั้นเนี่ยนักวิชาการจีนสองคนที่เขียนบทความนี้บอกว่าเท่ากับเป็นการรุกราน หมู่เกาะโอกินาวา และ ราชอาณาจักรขณะนั้นเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของจีน <laughs> ราชอาณาจักรริวกิวส์นี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของจีนเท่ากับว่าญี่ปุ่นเนี่ยขณะนั้นเนี่ยมารุกราน
ครับ
เขตหรือดินแดนของจีนด้วยและนี่แหละครับพอ ทำให้ประเด็นนี้เกิดขึ้นเนี่ยญี่ปุ่นก็แน่นอนต้องรีบตอบโต้กลับเพราะมิฉะนั้นจะกลายเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องหมู่เกาะเตี้ยวหยีเซนกากุแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นมีประเด็นเรื่องโอกินาวา ผมเชื่อว่าจีนนี่ฉลาดนะครับไม่ได้พูดเองรัฐบาลไม่ได้พูด
ครับนี่ก็เป็นสไตล์ของทางการจีนนะคือถ้าต้องการที่จะจุดประเด็นอะไรขึ้นมาหรือว่าแสดงสิทธิ์อะไรบางอย่างเนี่ยนะหรือมีจุดยืนบางอย่างเนี่ยจะไม่พูดตรงๆจะใช้แน่นอนอันดับแรกคือนักวิชาการก่อน
ครับ ครับ อืมอืมอืม
มีการให้ความเห็นเขียนบทความบ้าง
ครับ
แล้วถ้ายังไม่แรงพอก็ต้องตามมาด้วยบทบกในหนังสือพิมพ์ที่เป็นกระบอกเสียงรัฐบาล
นี่แหละครับ
หรือว่าเป็นข่าวบ้างนะครับรัฐบาลอ้างได้นี่ว่านี่ผมเราไม่ได้พูด
อืม ครับ
เรามีเราให้เสรีภาพของสื่อมวลชนวิชาการก็แสดงออกมาเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่า
อืม
<laughs> นักวิชาการก็ตามนะครับหนังสือพิมพ์ก็ตามนะครับต่างก็สะท้อนจุดยืนของรัฐบาลอย่างอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับฉะนั้นญี่ปุ่นจีนไต้หวัน
นะครับ
เกาหลีและฟิลิปปินส์ในช่วงนี้ก็เป็นประเด็นที่พัวพันกันพอสมควรนะครับเราเกาะติดเรื่องพวกนี้เพราะว่าจะมีผลสำคัญต่อประเทศไทยเพราะไทยก็เป็นอาเซียนและไทยณปีนี้ก็มีบทบาทเป็นผู้ประสานงานระหว่างอาเซียนกับจีน
ครับ
และหนีไม่พ้นครับว่าความสัมพันธ์เรากับญี่ปุ่น กับฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นอาเซียนด้วยกันเองกับไต้หวันนั้นก็จะต้องคอยดูประเด็นเหล่านี้นะครับถ้าหากการทูตระหว่างประเทศเราไม่ระมัดระวังหลวมตัวเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งใดอันหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เรามีปัญหากับเพื่อนบ้านซึ่งต้องหลีกเลี่ยง ด้วยเหตุผลทุกประการทีเดียวครับเวลาหมดแล้วครับพบกันจับชีพจรโลกคุณเทพชัยกับผมพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ เก้าโมงครึ่งและตอนเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย